สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง King Motor แหล่งรวมรีวิวยานยนต์เทคโนโลยีและนวัตกรรมล้ำอนาคตที่จะพาคุณไปสัมผัสกับประสบการณ์ใหม่ๆที่ไม่เหมือนใครวันนี้เราจะพามาทำความรู้จักกับสุดยอดยานเกราะที่กำลังเป็นกระแสไปทั่วโลกรถถังลูกผสมแห่งอนาคตไทยปี สองพันยี่สิบหก ที่หลายคนยกให้เป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางการทหารและเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในวงการยานเกราะสมัยใหม่ รถถังลูกผสมแห่งอนาคตไทยปี สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์สมรภูมิการรบยุคใหม่ ที่ไม่ได้พึ่งพาเพียงแค่ความแข็งแกร่ง แต่ยังเน้นความคล่องตัวความเงียบความแม่นยำและระบบอัจฉริยะที่สามารถตัดสินใจได้แทบจะเทียบเท่ามนุษย์ ดีไซน์ของตัวรถถังถูกสร้างขึ้นด้วยเส้นสายล้ำอนาคต เกราะภายนอกใช้วัสดุผสมโลหะพิเศษและคาร์บอนไฟเบอร์ ที่ให้ทั้งน้ำหนักเบาและแข็งแรงในเวลาเดียวกัน ทำให้รถถังมีความคล่องตัวมากขึ้น แม้จะมีน้ำหนักรวมกว่า ห้าสิบ ตันก็ตาม ระบบขับเคลื่อนของรถถังลูกผสมนี้ถือเป็นหัวใจสำคัญ เครื่องยนต์ไฮบริดรุ่นใหม่ผสานพลังงานไฟฟ้าและดีเซล ทำให้สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างเงียบกว่ารถถังทั่วไป ลดโอกาสการถูกตรวจจับจากศัตรูและยังช่วยประหยัดพลังงานสามารถปฏิบัติภารกิจได้ต่อเนื่องนานกว่ารถถังทั่วไปกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ความเร็วสูงสุดของรถถังลูกผสมนี้สามารถทำได้ถึง เจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนเรียบและมากกว่า ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนพื้นที่ขรุขระ ซึ่งถือว่าทรงพลังและรวดเร็วมากสำหรับยานเกราะหนักระดับนี้ ในส่วนของระบบอาวุธรถถังลูกผสมไทยปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมป้อมปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ที่ใช้กระสุนเจาะเกราะรุ่นใหม่ สามารถยิงได้ทั้งระยะใกล้และระยะไกลด้วยความแม่นยำสูง นอกจากนี้ยังรองรับการยิงกระสุนสมาร์ทที่สามารถปรับทิศทางกลางอากาศได้ รวมถึงติดตั้งระบบยิงขีปนาวุธนำวิถีระยะกลางไว้ที่ป้อมปืน ทำให้สามารถโจมตีได้ทั้งรถถังข้าศึกยานเกราะและอากาศยานที่บินต่ำเสริมด้วยปืนกลควบคุมระยะไกลขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร และระบบป้องกันโดรนด้วยเลเซอร์ความร้อนสูงที่ติดตั้งรอบตัวรถ ความพิเศษอีกอย่างคือการผสานเทคโนโลยี เอ ไอ ที่ถูกออกแบบมาเพื่อช่วยผู้ควบคุมรถถังในการตัดสินใจ ทั้งการเลือกเป้าหมายการคำนวณวิถีกระสุนไปจนถึงการวิเคราะห์พื้นที่โดยรอบระบบเรดาร์ สามร้อยหกสิบ องศา และกล้องตรวจจับความร้อนช่วยให้สามารถทำงานได้ทั้งกลางวันและกลางคืน รวมถึงในสภาพอากาศที่เลวร้ายไม่ว่าจะเป็นฝนตกหนักหมอกหนาหรือพายุทราย ระบบป้องกันของรถถังลูกผสมไทย สองพันยี่สิบหก ถือว่าเหนือชั้นเกราะหลักสามารถทนการโจมตีจากกระสุนเจาะเกราะพลังสูงและขีปนาวุธต่อต้านรถถังยุคใหม่ได้ อีกทั้งยังติดตั้งระบบป้องกันเชิงรุก เอ พี เอส ที่สามารถตรวจจับและยิงสกัดขีปนาวุธหรือกระสุนที่พุ่งเข้ามาก่อนถึงตัวรถ นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันการโจมตีทางไซเบอร์ เพื่อไม่ให้ศัตรูสามารถแฮกหรือเจาะระบบควบคุมได้ เมื่อพูดถึงภายในห้องบังคับการดีไซน์ของรถถังลูกผสมไทย สองพันยี่สิบหก ถูกพัฒนาให้เหมือนห้องนักบินในยานอวกาศ คอนโซลควบคุมแบบจอโฮโลแกรมรอบด้านทำให้ผู้ขับและพลปืนสามารถควบคุมทุกฟังก์ชันได้อย่างง่ายดาย เบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์เพื่อรองรับภารกิจยาวนาน ระบบ เอ ไอ ยังสามารถช่วยขับเคลื่อนอัตโนมัติในบางสถานการณ์ เช่นการเคลื่อนที่หลบหลีกสิ่งกีดขวาง หรือการเคลื่อนขบวนร่วมกับยานเกราะคันอื่นๆ ในด้านเทคโนโลยีการสื่อสารรถถังลูกผสมนี้มาพร้อมระบบเชื่อมต่อข้อมูลยุคใหม่ สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลกับหน่วยบัญชาการหรือยานเกราะอื่นๆได้แบบเรียลไทม์ใช้คลื่นความถี่พิเศษที่เข้ารหัสเพื่อป้องกันการดักฟังจากศัตรู พร้อมทั้งรองรับการเชื่อมโยงกับโดรนลาดตระเวน ทำให้ผู้บังคับสามารถเห็นภาพรวมของสนามรบได้ชัดเจนกว่าที่เคย นอกจากความสามารถในสนามรบรถถังลูกผสมไทย สองพันยี่สิบหก ยังถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์ขององค์การพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศไทย ที่ก้าวไปสู่ระดับสากลการออกแบบและผลิตจำนวนมากเกิดขึ้นโดยความร่วมมือของวิศวกรไทยร่วมกับพันธมิตร